อืม เข้าเกมมาในวันที่อัปเดตนะครับ ทำไมผมถึงมีข้อความแปดข้อความที่ไม่ได้อ่านวะเนี่ย ผมว่าผมก็เป็นเซนเซที่ดีที่อ่านข้อความนักเรียนทุกคนนะเว้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะ What the hell ชิโรโกะ เอมิ จุนโกะ อุทะฮะ แล้วก็เซริกะ มาจากไหนวะ อ๋อ โอเค ผมว่าผมรู้ละ โอเค ชัดเจนนะครับ <laughs> อันนี้นี่เอง มันเป็น น่าจะหัวใจน่าจะต้องเกิน ยี่สิบ ก่อน ถ้าจะไม่ผิด เออ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ผมไปดูของอุทะฮะก่อนนะ เอ่อ อุทะฮะเขา อยู่ไหนวะ นี่ สิบห้าเหรอ เอาหัวใจเกิน สิบห้าเหรอ โอ้ นึกว่า ยี่สิบ นะ สิบห้า ใช่ไหม เออ โอเค โอเค มันเป็นในเรื่อง ในเรื่อง ในเรื่องเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มความสามารถตัวละคร โอเค โอเค กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ こんにちは 皆さん ครับผม yuuki kung เช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ ก็เรียกว่าห่างหายกันไปนานกับเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่าก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรของเกมเนี้ย <laughs> ก็ตามนั้นแหละนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์สุ่ม ฟรีร้อยโลนะครับ เพราะว่ามันมีตู้ของ ui กับ hinata ว่ายน้ำมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ คอนเทนต์สุ่มฟรีนะครับร้อยโลนั่นเองนะ ก็กิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับ ก็ตามล่าสมบัติลับนับสองปีครึ่งนะครับ ของบัวไคนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมีฮานาโกะว่ายน้ำมาอีกนะครับ เออเพชรก็ตอนนี้ก็ เฮ้ย ลืม แหม อูไม่กานี่มัน ของดีของแท้รับมาเลยแล้วกันนะครับเพชร อู้ ขึ้นหมื่นเลย <laughs> ก็เพชรนี้เดี๋ยวเก็บไว้ฮานาโกะนะครับ อืม เพราะว่าก็เป็นตัว เขาเรียกว่าไงดี ตัวเมตาสีม่วงวะจะไม่ผิดนะครับ ตัวทางญี่ปุ่นเองก็น่าจะยังใช้งาน raid boss สีม่วงกันอยู่นะครับ โดยใช้ตัวฮานาโกะนี่แหละ เพราะว่าน่าจะไม่มีตัวละครตัวอื่นทีมั้งนะครับ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มฟรีร้อยโลนะครับ คอนเทนต์วันนี้ก็น่าจะไปจบ โอ้โห อีกสิบวันอะนะครับ <laughs> อัดอัดกันไปสิบวันแล้วกันนะครับ น่าจะได้ลงนู่นเลยนะครับ ก่อนตู้ฮานาโกะว่ายน้ำมานั่นเอง โอเค มา ลุยร้อยโลกันนะครับ โอ้ นี่มันตัวการันตีนักเรียน <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก อ่ะ โอเค มีตู้เพิ่ม rate นะครับ ซึ่งผมจะเพิ่ม rate เป็นเอา เอาของตู้ ui นะ เออ เอา ui ก่อนนะครับ เออ แล้วค่อย ถ้าได้ ui แล้วก็ค่อยไปกดhinata นะครับ โอเค มา ลุย วิ่ง มาดูกันว่าเขาจะอนุญาตให้ผมนั้นได้ม่วงแต่โรแรกหรือเปล่า เฮ้ย มันได้เลยจริงเหรอวะ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอยู่ดีนะครับ ว่าโรแรกของผมมันจะได้ ui เลยหรือเปล่า ลองเขียนชื่อ ui ได้ไหม นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ไอ มันเป็นตัว W แทนแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว I ก็วะ มันตัวสุดท้ายเลยให้ลุ้นกันอีก อ่ะ
試練が怖いと。
ก็มาลุ้นกันแล้วกันนะทุกคน ตึบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว กดฟรีออก
うん。
โอ้ my god
うん。
โอ้ กดฟรีโลแรกออกเลย
ただでさえ、外 は苦手なのに。
very good นะครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้หวังไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังกดแล้วเอาอุยเลยนะ
暑いし、ジメジメしてるし。
อะไรวะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่ากดแบบไม่ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังใช่ไหม
これだから夏は。
อันนี้ไม่คาดหวังแถมยังดีใจอีกนะครับ เออ เราได้ด้วย โอเคนั่นที่เหลือกดตู้ชิราตะละ <laughs> มันได้เดี๋ยวนะ เกินไป โอ้โห ตึงจัดๆนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูวันอื่นๆแล้วกันนะครับ วันแรกก็ได้อุยว่ายน้ำเลยนะครับ เรียกได้ว่าได้ยังไงวะ ไม่คิดว่าดวงตัวเองจะได้ขนาดนี้เอาจริงๆ อ่ะ โอเค เราเจอกันในวันถัดไปครับวันพรุ่งนี้นะ เอ๊ะ หรือว่ามันมีอีกวะ โอ้โห ยังตึงนะครับ <laughs> ได้แต่สิบโลแรก เกมนี้รักผมแหละนะครับ รักขึ้น อ่ะ โอเค วันนี้ไม่มีแล้วนะครับผม เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับ เมื่อกี้มันบอกว่าเหลือแปดวันปะ น่าจะวันท้ายๆ น่าจะให้สุ่มได้ยี่สิบอะไรอย่างงี้ปะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันมาพรุ่งนี้ฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่สองนะครับ ก็เมื่อวานเรากดได้อุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมดธุระกับตู้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปเราก็ต้องมากดhinataนั่นเองนะครับ ไป ก็หวังว่ามันจะออกนะ จะได้เก็บตู้นี้ให้มันครบๆไปเลยนะครับ มันลุ้นกันจะม่วงสองวันติดเปล่า <laughs> โอเค อย่างที่ว่านะครับ อืม โอเค ตามนั้น <laughs> อู้เดี๋ยวนะ
浦和
กี่ทองนะ หกทอง
これからいろいろ
โอ้โห
よろしくお願いします。
แต่ถือว่าดีนะทุกคนหกทองนี่ไม่แย่นะครับ เพราะว่าเราได้เอเลฟเยอะนะครับ
はい。
เอเลฟก็เป็นเศษเอาไปอัพตัวละครนั่นเอง
それはいろいろ。
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันวันที่สามครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่สามแล้วนะครับ ก็ยังไม่ยังไม่ล้มเลิกนะครับ ว่าอยากได้hinataเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค มาสุ่มฟรีวันที่สามครับผม ลุยลุยลุยมาดูกันว่าจะได้ม่วงหรือเปล่า อีไม่ได้ <laughs> มันดวงดีวันแรกไปแล้วนะนี่อโรนาไม่ไม่ใจดีเลยขอโทษขอบคุณสำหรับทองนะครับโอ้ไม่ก็เมื่อวานหกทองวันนี้ห้าโอเค
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ห้าโอเคครับ ไว้เจอกันวันที่สี่ฮะ สวัสดีครับผม Day four แล้วนะครับ วันที่สี่แล้วนะเราก็ยังไม่ล้มเลิกนะครับ ไป ลุย โอเค สวยงามนะครับ ทองอาราม อย่างที่บอกแล้วมันไม่ใช่ตู้เพิ่มเรทนะครับ อืม ไม่ใช่หกเปอร์เซ็นต์อ้าว อ้าวยังผมยังพูดไม่จบเลย เอาละครับมาลุ้นกันฮะ
会えて嬉しい、
ว่าไอ้ม่วงนี่มันจะเป็นม่วงhinataหรือเปล่า
先生。ミレニアムの力を。
มาเลย เออขอลูก
言っとくけど、
โอเคสวย
ここに長くいるつもりはないから。
ครับผมได้คอรุลุเลมา เยี่ยมเลย อืม แต่ก็ดีนะ เพราะว่าผมคอฮารุยังไม่ห้าดาวนะครับ ไม่เป็นไร ตัวซ้ำที่ยังได้ใช้งานอยู่นะ โอเค ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อ day ไฟว์ วันที่ห้าแล้วกันครับ แล้วเจอกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่ห้าครับผม สำหรับการสุ่มฟรี blue archive นะครับ แน่นอนว่าเรายังคงตามหา hinata กันต่อไปนะครับ ไปลุยกัน มันโหลดเร็วมากเลยว่ะคุณผู้ชม แสดงว่า โอเค <laughs> ว้าโดนซองซองเหลืองอัดหน้า โอเคครับผม วันนี้เกลือ แล้วเจอกันวันที่หกครับ
いくらでも協力します。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่หกนะครับ วันนี้ก็เราก็ยังจะมาตามหา hinata ชุดว่ายน้ำกันอยู่นะครับ โอเค มา ลุยกัน เพื่อนผมได้ไปแล้วนะครับ ตัวผมเองยังไม่ได้ <laughs> จังหวัดนะครับ เรามีโอกาสอีกสี่วันนะทุกคน เออ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจบตู้ hinata กับ ui รอบนี้ก็จะเป็นฮานาโกะแล้วนะครับ มาแล้วครับผม ขอให้มัน เอ้ย มันมาม่วงแล้วอ่ะ นะ เมื่อกี้มี loading อยู่นะครับ ผมเห็นนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะได้ hinata หรือเปล่า ถ้าได้มาก็คือจบละนะครับ ตู้นี้ก็สุ่มฟรีตู้ไหนก็ได้แล้วทีนี้ ไปลุย <coughs> ตัวแรกเลยเหรอ <laughs> ตัวแรกเลยเหรอ อ่ะ
僕様登場。
<laughs> ซ้ำ
今回の実験の被験体はど
โอ้อุตส่าห์ม่วงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อวันที่เจ็ดฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะครับ เมื่อวานได้สายยะมาก็ <laughs> หลุดเลท อุตส่าห์ได้ลุงแต่ก็ยังหลุดเลทอ่ะ มาวันนี้ลุยต่อครับ ยังเหลืออีกสามวัน อ่ะ มันต้องได้บ้างแล้ววะ เออ จริงๆ มาลุยครับ ลุยลุยลุย ขอให้ได้อีกวันนี้ลุงอีก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มาจริงมันก็ยังลุงให้อีก เออ แต่ขออย่าหลุดเลทพอ มา เอาว่ะ ลุงสองวันติดว่ะ ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน อันนี้ไม่ใช่ตู้ rate up แล้วเนี่ย เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ ดวง อืม ตัวที่ห้า
過ぎたるはなお及ばざるが如し。
สุดยอดชิตสึออนเซ็น ไป เดี๋ยวไปรอดูที่แปดฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่แปดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่สองวันแล้วนะฮะ ก็ตู้ก็จะไปเลี้ยว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวตู้ฮานาโกะก็จะมาละ เราก็ยังไม่ได้ hinata เลยนะฮะ มาลุยกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> มันต้องได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย สามวันแล้วนะคุณผู้ชม มา มา มันมันม่วงสามวันติดเลยว่ะ ผมรู้สึกแปลกๆ ผมรู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวตู้ฮานาโกะผมว่าไม่ได้แน่ๆเลยดูทรง เอ้ยซึบมันไง ดูดิ อืม อยู่แล้ว <laughs> ผมบอกแล้วว่าลางหลุดเลนมันมาฮิบิกิครับ โอเค สวย เจอกันวันที่เก้าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น่าจะวันสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันครบ ยี่สิบ มาในวันเดียวเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ฮานาโกะว่ายน้ำมาแล้วนะครับ เพราะวันนี้เราเราจะต้องเอา hinata ให้มันมาให้ได้ ถ้ามันไม่ได้ก็ช่างมันแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่กดด้วยเพจต่อแล้วนะ โอเค ไปลุยครับ คือแบบว่ามันม่วงเยอะมากจนมันมันจะต้องทองแล้วไง <laughs> ขอทองเยอะๆได้ไหมอ่ะ เออ โอเค ถ้าทองเยอะก็ยังพอคุยกันได้นะฮะ
試練が怖い。
โลสุดท้ายครับผม เออ เดี๋ยวเราได้ลงคลิปนี้ก่อนที่ฮานาโกะมา โอเค ลุย โอ้โห มันกดเร็วมากเลย อย่ามันไม่มีหล่นอะไรทั้งสิ้นเลย เออ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องสีทองไง โอเค ตามนั้นนะครับ โอเคครับผม มันไม่น่าจะรุ้งให้เราแล้วแหละ โอ้ สีทองอีกแล้ว โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่ม หนึ่งร้อย โรในตู้ของ ui ชุดว่ายน้ำกับ hinata ชุดว่ายน้ำนะครับ ก็เราได้ ui ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่า hinata ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ ตัวสามดาวซ้ำๆมันเยอะก็จริง แต่ว่าเราได้ เอ แอล เอฟ มาเพื่อที่จะมาอัพตัวละครอยู่แล้วนะครับ ซึ่งระหว่างทางที่ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมนะครับ ก็อีกแป๊บหนึ่งนะครับ อีกไม่นานตอนนี้แปดสามเจ็ดแล้ว อีกแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวฮานาโกะว่ายน้ำมันก็จะมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะยังไม่สุ่มแล้วกันนะ เออรอให้เขาเปิดๆกันไปให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยสุ่มทีหลัง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กัน ขอให้ตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงกับตู้ฮานาโกะชุดว่ายน้ำก็ไว้มาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเพชรก่อน เพชรมันยัง <laughs> หมื่นสามอะผมคิดว่าน่าจะยังไม่พอ เออเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์อะไรสักอย่างเพื่อเอาเพชรเพิ่มก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปสุ่มฮานาโกะว่ายน้ำแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผม สายโยนาระ